สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับประจำทางช่องยูทูบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่องยูทูบครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่หนักหน่วงพอสมควรและเลขใช้จริงนะ 8387 นะครับ 8387ครูเอกตั้งชื่อไว้ว่าตั้งหลักทะลวง แค่ชื่อสุดยอดแล้วนะครับ <laughs> โอเคมารับฟังรีวิวกันก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนประกอบไปด้วยเลขคู่แค่2คู่นะ38แล้วก็37นะ37 38นี่ ตัวทีเด็ดที่เป็นเขาเรียกว่าถ้ามองในลักษณะของ ตลาดเบอร์มงคลเนี่ย38 37นี่โดน ตีตกแต่แรกเลยแต่จริงๆมันมีอยู่คู่หนึ่งก็คือ38เนี่ยจริงๆคู่นี้คุยก็ใช้อยู่นะ38เนี่ยในยุคแรกๆนะในการทำนายแรกก็ถือว่าเป็น เลขคู่ที่พอจะให้มีได้เพราะว่าเขามีความเขาเรียกว่าอะไร <coughs> เขามีความสัมพันธ์ทางโหรอยู่ก็คือเป็นธาตุลมคู่ธาตุลมเวลาที่มีเลขคู่ไหนที่มีความสัมพันธ์ทางโหรในเชิงบวกนะหรือเป็นเชิงที่แบบเหมือนเสริมกำลังเหมือนในพอมีประโยชน์อยู่บ้างเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยเขาจะตีให้ไปทางเบอร์ที่มันเป็นเบอร์มงคลอยู่บ้างนึกออกไหมมันจะมีเกรดของเขาอยู่ถ้าใครที่เข้ามาอยู่ในชั้นเรียนจะเดี๋ยวคุยก็จะพาเรียงว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่จริงๆแล้ว ถ้าณปัจจุบันเนี่ยเรานับตามความหมายดีกว่ามันจะได้แบบโอเคว่าเรามาวัดกันว่าเอ้ยตรงนี้เราชอบหรือไม่ชอบจริงๆนะพอ38ก็มีอยู่บ้างแต่37เนี่ยแน่นอนว่ายุคไหนก็หนักอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยเป็นเขาเรียกว่าเห็นปุ๊บเนี่ยไม่อยากใช้เลยแต่ ส่วนตัวที่คุยได้รับการ ได้ให้คำปรึกษามานะครับเห็นหรือคนเข้ามารับคำปรึกษาเนี่ย ผมเห็น37เยอะมากในกลุ่มที่เขาชีวิตสู้อดทนนะ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะ มันไม่ได้มีแบบว่าแย่ทุกคนนะ บางคนก็ชอบที่จะทำสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงที่ผมเห็นประจำเนี่ยคือคนนี้เขาบอกว่าชีวิตก็เหนื่อยก็แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสู้เขาชนจนกระทั่ง มันสำเร็จมาเท่าทุกวันนี้ก็เหนื่อยเขาบอกก็เหนื่อยก็เขาอยากจะเปลี่ยนนะก็แต่ว่าสำหรับผมนะในมุมมองผมคือ ช่วงชีวิตที่เขาสู้เขาทนมาเนี่ยมันทำให้เขาจนมั่งจนมีขึ้นมานึกภาพออกใช่ไหมครับ ผมเลยมองภาพแบบมันอ๋อสำหรับชีวิตช่วงชีวิตมันต้องสู้ต้องชนเขาก็สู้ชนมาได้แล้วก็ผ่านมาได้ คือหลายครั้งหลายตำราหลายสำนักก็เขียนเหมือนกันนะครับว่า37เนี่ยเวลาที่ ประมาณว่าเวลาที่ ต้องเจออุปสรรคปัญหาเนี่ยเลขเนี้ยมันเหมาะเพราะมันสู้มันชนจริงประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนี่คือเลขคู่นะลองกลับไปดูรายละเอียดเพิ่มในกลุ่มเลขคู่และในคู่เลขที่คุยทำไว้ แล้วก็ หรือใครอยากจะชมเลขกลุ่ม3ตัวนะครับกลุ่มนี้ก็มีก็คือ3 8 7 7 8 3นะจะคล้ายๆกับเลข4ตัวนี้แหละแต่แค่เป็นการอ่านภาพรวมนะกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องได้นะครับ มาเจาะตำแหน่งกันนะครับ3 8 8 3 8 7นะครับขอพูดถึงบุคลิกก่อนละกันด้านหน้าอันเนี้ย ก็เรียกว่าสายกั้นเสน่ห์จริงๆอันนี้ก็บอกของจริงเลยล่ะนะครับ มันเหมาะกับพวกที่แบบทำงานแบบขมักเขม้นหน้าทาทะมึงทึงนะ นิ่งเงียบดุดันโอ้โหทั้งนิ่งทั้งเงียบทั้งดุดันอ่ะคิดดูแล้วกันสายนักรบอ่ะเนี่ยถ้าเปิดหน้านะ0 9 8 3 8 7เนี่ยโอ้โหเห็นปุ๊บข้างหน้าเนี่ยแต่ข้อดีคือ ลักษณะบุคลิกท่าทางเขาดูมั่นใจ มีความแบบ ผมชอบหุ่นของคนเลขนี้นะค่อนข้างจะ กล้ามเนื้อเยอะบึกบึน นึกออกไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็จะประเภทแบบ สาวห้าวสาวลุยแบบ sport girl แบบโอ้โหเห็นปุ๊บข้างหน้านี่คล่องตัว ทะมัดทะแมงดุดัน ถ้าใครชอบสไตล์นักกีฬานะโอเคกลุ่มนี้ตอบโจทย์ <laughs> แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบสไตล์นักกีฬานะ หรือว่าชอบสไตล์นิ่มนวลแบบดาราเนี่ยไม่ใช่คนละเรื่องกันแต่ก็เหมาะกับสายอาชีพพวกทหารตำรวจอย่างเงี้ย อาชีพที่มันต้องใช้พละกำลังพวกนักกีฬาอย่างเงี้ยกับเทรนเนอร์อย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยก็ตอบโจทย์นะครับแล้วแต่คนชอบนะ ถามว่ากลุ่มนี้พูดจาเนี่ยเสียงดังเลยมันเสียงดังเลยครับ <laughs> พูดจาเนี่ยเสียงดังฉะฉานและหนักแน่นด้วย นะครับเพราะนั้นก็เลือกเอาบุคลิกแบบนี้ชอบไหมนะครับ แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้ากั้นเสน่ห์ก็น่าจะกั้นเสน่ห์ในสายแบบอ่อนหวานน่ารักสวยหล่อแบบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายคมเข้มสาย บึกบึนสายกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ย อาจจะเป็นเสน่ห์ในแบบอย่างนั้นก็ได้อันนี้ก็ลองเนี่ยแต่ถ้าแบบเป็นสายน่ารักอ่อนหวานเนี่ยอาจไม่ใช่กันแน่นอน <laughs> แต่ถ้าเราไปมองสายพวกนักกีฬาพวกอะไรพวกนี้อาจจะแบบเราถ้าชอบสไตล์แบบนั้นนะมันอาจเป็นเสน่ห์ในสายของเรา นะครับก็ในวงการก็ถกเถียงกันอยู่เรื่องคำว่าเสน่ห์ไม่เสน่ห์เอาเป็นว่าเสน่ห์ที่เราเข้าใจคือเสน่ห์แบบดึงดูดบุคลิกสวยหล่ออ่อนหวานแล้วกันอย่างนั้นแล้วกันนะครับแต่ถ้ากลุ่มนี้มันไม่ใช่ไงมันเป็นสไตล์แบบนักกีฬานะ โอเคนี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็นที่มาของ คำจำกัดความวันนี้คือตั้งหลักทะลวง มาเจอกัน4ตัวหลังนะครับคนลงท้ายเลข7เป็นเลขที่ เหมือนจะต้องห้ามที่สุดในบรรดาเลข0ถึง9นะขนาด0บางคนก็ยังโอเคนะยกเว้นแต่มันจะเป็น0 0 0 3อะไรพวกเนี้ยอย่าง90 50 40ท้ายเนี่ยอย่างในกระแสเบอร์มงคลก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่ถ้า7เนี่ยต่อให้ข้างหน้าเป็น9ก็ตาม โหใครก็ไม่อยากจะได้เพราะ7ท้ายไง ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยชอบใช้กันนะครับ ตัวตนนะครับลงท้ายเป็นเลข7เป็นคนเปิดกว้างในทุกเรื่องนะครับอดทนสูงนะ แล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรแบบละเอียดมาก นะครับเขาเป็นคนที่ไม่ใช่แค่การอ่านเขาเป็นคนที่ ต้องศึกษา ต้องลงมือทำด้วยต้องแบบคิดตามตลอดทุกบรรทัดทุกขั้นตอนวันก่อนผมเขียนไปแล้วลงท้ายเลข7อยู่กลุ่มหนึ่ง นะครับแต่กลุ่มเนี้ยหนักพอสมควรเพราะว่าพอเขาเป็นคนตัวตนเขาเป็นคนคิดจริงจังคิดละเอียดคิดอะไรพวกเนี้ย แล้วเป็นเลขที่แบบต้องได้ต้องคิดต้องอะไรตลอดเวลานะครับตำแหน่งต่อมามันเป็นเลข8ไงไอ้สิ่งที่เขาต้องอ่ะ ต้องคิดต้องรายละเอียดเยอะๆต้อง อะไรพวกเนี้ยไอ้มนุษย์ต้องเนี่ยเลข7เนี่ย ตามไปด้วยเลข8ในแนวคิดของคนเลข8นะ มันจะมีลักษณะของการคิดการใหญ่คิดกว้างคิดไกลพลิกแพลงและการเอาตัวรอดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าสถานการณ์ทางแบบไหนก็ตามที่เขาต้องเจอคนเลขเนี้ย จะขอ <coughs> รวบมันทั้งหมด เอาให้ได้ทุกอย่างเอาให้ได้ทุกทาง นึกภาพออกใช่ไหมเล่นใหญ่เล่นตลอดคิดไม่ใช่ คือมันจะมีเลขหนึ่งที่เป็นแบบ9889อันนั้นคือเขาคิดภาพกว้างๆใหญ่ๆว่าจะต้องประมาณไหนอะไรยังไงมองแบบให้มันดูยืดหยุ่นอยู่บ้างแต่ภาพมันใหญ่แค่นั้นเองแต่ว่าอันเนี้ย8 7ท้ายเนี่ยมันจะมีลักษณะของ รายละเอียดดีเทลเยอะๆอะ เยอะๆไม่พอต้องใหญ่ๆด้วยเพราะนั้นคนเนี้ยคิดกันใหญ่ใหญ่แบบใหญ่แบบลงลึกรายละเอียดแล้วจริงจังด้วย ได้ต้องได้ที่เราเคยได้ยินคำว่าไอ้3553เนี่ยอยู่ท้ายเด็ดขาดอันนี้8 7คูณเข้าไป5 <laughs> คูณกำลังความเด็ดขาดเข้าไป5ก็คือมันคิดจริงจังมาก นะครับเครียดแน่นอน เครียดแน่นอนแล้วมันต้องได้แบบนั้นเท่านั้นแต่ว่าถ้ามองในมุมดีนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือคนคนนี้ ไม่ว่าจะใครจะรับปากใครหรือตั้งใจจะทำอะไรเขาไม่เคยบิดผิว เขาจะรักษาสิ่งที่เขาคิดว่าตั้งใจจะทำนะ ไปตลอดรักษาตัวตนถ้าไปทางดีคือดีมากถ้าไปทางไม่ดีคือก็หนัก <laughs> ก็คือแบบยอมหักไม่ยอมงอเอาเต็มที่ทุกเรื่องนะครับจริงจังสุดๆนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข3แล้วคิดแบบนี้คิดจริงจัง เขาทำด้วยเลยคิดแล้วยังไงก็ต้องอย่างนั้น แบบนี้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 พลังงานเยอะมาก นะครับ พลังงานเยอะมากแล้วทีเด็ดก็อยู่ที่แน่นอนวิธีการทำงานเป็นเลข8อีก ทำยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้วิธีไหนก็ได้ให้มันสำเร็จให้มันลุล่วงไม่สำเร็จก็ได้แต่ถ้าไม่สำเร็จเอาใหม่ทำใหม่ เล่นใหญ่จัดหนัก อะไรก็ตามเข้ามาไม่รู้ละ ฉันจะทำให้ได้ฉันจะเป็นให้ได้ฉันจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ นะครับ คือแม้จะไม่สำเร็จก็ทำใหม่วนทำอยู่นั่นนะครับมันเหมาะกับคนที่ต้องการ energy เยอะๆแล้วไม่ต้องการที่จะแบบทิ้งอะไรเลยสักอย่าง มันก็เหนื่อยนะครับคนที่คิดแบบนี้แล้ว ต้องทำตลอดแบบนี้มันก็เหนื่อยครับแต่มันดีในมุมของเรานึกภาพ อุปกรณ์ อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ทำจนพังอ่ะที่ใช้จนพังอ่ะ อย่างเช่นรถยนต์คือวิ่งจนมันน็อตหลุดจนมันน็อตมันหลุดจนมันพังไปเอง ของใช้ต่างๆที่ใช้จนพังใช้มาเป็น10 ปี20 ปีใช้จนพังอ่ะ นี่คืออันนี้พูดถึงเทียบกับสิ่งของนะคนเนี่ย83 87คือประมาณนั้นนะ ทำจนแบบ จนไม่มีแรงจะทำแล้วอะถึงจะหยุด ก็คือในมุมดีคือเต็มที่ไงเต็มที่ใส่เต็มแม็กทุกอย่างในชีวิตใส่เข้าไปให้หมด <laughs> นึกภาพใช่ไหมครับเพราะนั้นมันก็ขยันอะขยันเป็นม้ายิ่งกว่าม้าอีกเพราะว่าจะไม่ยอมแพ้ด้วยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะหลังหลักเขาเป็นเลข7ไง ตั้งหลักมายังไงก็ใส่เต็มที่ นะครับใส่แบบไม่ยั้งเลยแล้วไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ทั้งทางเล็กทางใหญ่ทางย่อยทางมาหือมาทางไหนก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตได้โอ้ลุยเต็มที่ เหมาะคนที่ energy เยอะๆนะครับแต่ถ้าคน energy น้อยๆอยากจะเสริมให้มันเป็นอะไร ผมจะบอกว่าไงดีเหมือนคนที่ขับรถ เราขับรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ 2T อย่างเงี้ยแล้วข้ามไปเป็น บิ๊กไบค์อ่ะ <laughs> นึกภาพใช่ไหม บางทีมันก็ไปโอ้โหเต็มที่เลย ประมาณนั้นอ่ะถ้าใครแบบจากนิ่งๆนะมาเป็นเลขนี้ก็จะแบบวุ่นวายหน่อยนะแต่จากคนเลขนี้นะที่มีอยู่ แล้วอยากจะปรับลงเนี่ยโอ้โหผมว่าเลขอะไรก็คง เลขแบบสายที่มันเบากว่านี้ รับรองคุณจะรู้สึกแบบผ่อนคลายขึ้นเยอะนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะเรื่องเสริมเรื่องต่อมาเรื่องของการเงินผมว่าเขาขยันนะขยันหาเงินได้ แล้วเป็นจำนวนเยอะๆด้วยก็ถ้าเรื่องหาเต็ม10ผมให้10นะ เรื่องหานะเต็ม10ผมให้10เลยเก่งนะครับหาได้ทีละเยอะๆแล้วก็หาไม่หยุดด้วยนะครับแต่ว่าคราวนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเพราะก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบเก็บเงินเก่งอะไรขนาดนั้นนะแล้วมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เก็บเงินไม่เก่งก็เต็ม10ก็สักบริหารจัดการก็ให้สัก5แล้วกันให้สัก4สัก5แล้วกัน นะครับถือว่าไม่เก่งภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้7 6.5 ถึง 7 ประมาณนี้เกี่ยวกับการเงินต้องระวังการใช้จ่ายให้ดีถ้าระวังได้ก็โอเคก็ถือว่าคุณหาเงินเก่งนะนี่คือการเงินสุดท้ายเรื่องของความรัก คือถ้าใครต้องการความรักแบบอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรพวกนี้เข้าอกเข้าใจคุยกันดีๆนี่ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณต้องการพลังทางเพศสูงๆทางด้านร่างกายนะโอเคกลุ่มนี้ตอบโจทย์ถ้าคุณต้องการความจริงใจจริงจังจริงใจอย่างเดียวคือพูดไม่เก่งอ่ะแสดงออกไม่เยอะแต่จริงจังแต่รักจริงอะไรเงี้ย ถ้าสองด้านเนี่ยโอเคตอบโจทย์ <laughs> ลองเลือกดูนะครับเขาเป็นคนแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยถ้าเรื่องความรักนะถ้าเป็นคนดีเนี่ยดีนะกลุ่มนี้คือรักจริงใจมากสายเปย์เลยล่ะให้เต็มที่แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีก็มีโอกาส เขาเรียกว่ารักด้วยลำแข้งอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกไหมก็คืออารมณ์ก็เต็มที่ใส่แบบรักมากอะไรพวกเนี้ยเต็มที่ใครจะมาอะไรก็ คือขี้หึงด้วย ประมาณนั้นอ่ะอารมณ์แรงนะครับ ก็สไตล์ก็จะเป็นแบบดุดันหน่อยๆนะอันนี้คือเรื่องของความรักแล้วแต่คนชอบนะคือผมก็ไม่อยากจะไปฟิกมากว่าเอ๊ะเลขแบบนี้มันความรักมันจะแย่แต่คือเลขมันบอกทางครับวิธีการแต่ละคนจะต่างกันไปตามลักษณะของรหัสเลขแต่ว่ามันบอกไม่ได้ว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือคนไม่ดีบอกไม่ได้แน่ๆเพราะก็เจอมาเยอะเหมือนกัน เจอคนทุกประเภททั้งดีและไม่ดีแล้วเลขก็ไม่ได้เหมือนกันบางคนก็ไปทางแบบเลขรุนแรงรุนแรงมากๆแต่ก็เป็นคนดี แต่บางคนนี่แบบโอ้โหเลขธรรมะเลยเบอร์มงคลเลยแต่ก็มีจริตที่หลอกลวงชาวบ้านอะไรเงี้ย เพราะนั้นเลขมันบอกไม่ได้อันนี้ผมการันตีด้วยตัวผมเองประสบการณ์นะเลขบอกไม่ได้เลยว่าใช้แล้วจะเป็นคนดี บอกไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าเลขเนี้ยมันจะทำให้ผมเป็นคนไม่ดีกลุ่มอย่างกลุ่มวันนี้83 87ดูเลขมันรุนแรงคุณจะชอบใช้ความรุนแรงคือใช้ความรุนแรงกับใช้พละกำลัง มันเป็นสิ่งที่เหมือนกันในการของการกระทำแต่ว่า ข้างหลัง ความรุนแรงหรือการใช้กำลังนั้นนะจะเป็น ของบวกหรือลบอยู่ที่ตัวผู้บุคคลนะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วยังไงมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ เพจครูเอกเลขพยากรณ์ลืมเปลี่ยนชื่อเพจตัวเอง <laughs> นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ